เด็นที่ หลายคนจะมีความกังวลนะฮะก็คือเรื่องนี้แหละเรื่องที่ว่า ทั้ง เอ็ม ยู สี่สาม สี่สี่ เนี่ยมันมีแผนที่ที่มันแนบท้าย นะครับอย่างถ้าเป็น สี่สาม เนี่ยมันจะมีการอ้างถึงตัวของแผนที่พูดง่ายๆคือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่ไทยเคยตกลงกับฝรั่งเศสไว้ เมื่อนานมาแล้วนะครับอ่าซึ่งอ่าอย่างอันนี้ผมอ่านนะครับใน MOU สี่สาม เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับว่า จะร่วมอันนี้เป็นข้อหนึ่งนะฮะเขาบอกว่าไทยกัมพูชาเนี่ยจะต้องร่วมกันดำเนินการสำรวจและจะทำหลักเขตแดนทางบกนะครับระหว่างราชอาณาจักรไทยกัมพูชา ให้เป็นไปตามเอกสารต่อไปนี้แล้วก็จะมีอันหนึ่งที่เป็นข้อคอควายนะที่บอกว่าให้เป็นไปตามแผนที่ที่จัดทำขึ้นนะครับตามผลงานการปักปันเขตแดนของคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีนซึ่งตอนนั้นคือฝรั่งเศสนะอินโดจีนเนี่ยซึ่งจัดตั้งขึ้นตามอนุสัญญาฉบับปี หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด อ่ะซึ่งก็คือแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนั่นแหละ
ครับ
นะครับ เอา สี่สาม ก่อนก็ได้อาจารย์นะ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้คนก็กังวลนะครับเนี่ยจัดทำให้เป็นไปตามแผนที่เนี้ย เอ้ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราต้องยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนหรือเปล่านะซึ่ง ในในฝั่งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะมีความเจ็บช้ำน้ำใจกับแผนที่นี้เพราะว่ามันเคยนำไปสู่การที่เราต้องเสียเขาปราสาทพระวิหารไปให้กัมพูชานะครับแล้วคนก็จะบอกว่าจริงๆเราไม่เคยยอมรับแผนที่ตัวนี้มาก่อนแต่ว่าเราถูก อะไรความได้เปรียบเชิงอำนาจของฝรั่งเศสเนี่ยที่ทำให้เราต้องรับอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีคำพูดอะไรแบบนี้ ทีนี้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นยังไงครับว่าเอ๊ะมันจะนำไปสู่การที่
อืม
MOU สี่สาม เนี่ยจะทำให้เราต้องไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนที่หลายคนบอกว่าเราไม่เคยยอมรับจริงหรือเปล่า
และเสียดินแดน keyword คือคือเสียดินแดนนะครับ
อ่าและเสียดินแดน ครับ
ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกันครับว่าก็ผมก็อยู่ในกรรมาธิการนะครับฝั่งฝั่งสสที่พิจารณา
ครับ
MOU ทั้งสองฉบับด้วยนะครับข้อดีข้อเสียเป็นอย่างไรสมควรยกเลิกหรือไม่นะครับ เท่าที่ฟังนะจากฝ่ายที่อยากจะยกเลิกเนี่ยนะครับผมคิดว่าหลักใหญ่ใจความของ ฝ่ายเหตุผลของฝ่ายที่จะยกเลิกก็คือเรื่องนี้แหละนะครับว่า
อืม
อย่างที่คุณเบนเล่าเลยก็คือไทยเนี่ยโดยท่าทีของไทยเนี่ยเราไม่ได้รับ นะครับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะแต่ทำไมเอามาเขียนไว้ใน
อืม
MOU ฉบับนี้อย่างชัดเจน
ครับ อืม
นะมันก็เท่ากับว่ารับไปแล้วสินะครับเท่านั้นไม่พอนะในตัว
ครับ
MOU ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่าหนึ่งต่อสองแสน
อืม
ใน ที โอ อาร์ ครับเขียนไว้ชัดเลย
ทีโออาร์เขียนอ่าครับอืม
นะ แต่มันก็มีแค่นี้
อืม
แผนที่ทำขึ้นระหว่างสองประเทศมันก็มีแค่แค่แค่อัตราส่วนนี้นะครับเพราะมันก็ไม่มีอย่างอื่นนะฮะ
ครับ
อ่ะผมก็ได้ฟังอย่างนี้นะครับผมก็ reaction ผมก็คือหนึ่งนะครับข้อหนึ่งเนี่ยนะมันหน้าที่มันทำอะไรข้อหนึ่งคือบอกว่าสองประเทศในการไปสำรวจเนี่ยนะครับให้ใช้อะไร
ครับ
มีอยู่สามข้อกอไก่ขอไข่คอควาย
อืม
กอไก่คืออนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่
ครับ
นะครับระหว่างไทยกับฝรั่งเศสพูดง่ายๆขอไข่คืออีกฉบับหนึ่งระหว่างไทยฝรั่งเศสนะครับความตกลงนะ
อืม ครับ
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดครับอืม
คอควายเนี่ยนะครับฝ่ายที่เป็นห่วงเรื่องแผนที่จะอ่านอย่างคุณเบนอ่านเลยก็คือจะจบอยู่แค่คำว่าแผนที่นะครับแต่จริงๆแล้วคอควายเนี่ยนะครับ
อืม อ่าอ่า ครับ
ทั้งสองประเทศเนี่ย ระบุว่าต้องใช้แผนที่
อืม
และเอกสารอื่นๆ อันนั้นอยู่ในคอควายเหมือนกันนะครับ
อ่า อ่าและเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับอืม
ใช่ครับ
ครับ
และ phrase เนี่ยจะอยู่จะปรากฏอยู่ใน
อืม
ที โอ อาร์ ตลอด แผนที่กับเอกสารอื่นๆ
ครับ
ที่ใช้บังคับอนุสัญญาหนึ่งเก้าศูนย์สี่
อืม
สนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
ครับ
ถามว่าเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่ผนวกกันมาตลอดเนี่ยกับแผนที่เนี่ยนะครับ
อืม
เวลาเขียนเวลายกร่าง ที โอ อาร์ ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้าง
ครับ
หนึ่งก็คือบันทึกของหลักเขต
อืม
ไอ้เจ็ดสิบสี่หลัก เจ็ดสิบสามหมายเลขเนี่ยนะครับ เวลาไปปักหลักเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีบันทึกอยู่ว่ามันอยู่ตรงไหนเป็นอย่างไร
อืม
มีหมุดหมายอะไรบ้างนะฮะ อีกอันนึงก็คือมีพูดง่ายๆคือมีแผนผังคร่าวๆว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาอ่านแผนที่เนี่ย กฎหมายก็คือ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้มันบังคับไว้ว่าต้องไปดูบันทึกที่ทำตอนที่ทำหลักเขตด้วยต้องไปดูแผนผังประกอบ
ครับ
เพราะมันใช้คำว่ากับใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
เวลาผมฟังข้อกังวลในเรื่องนี้ซึ่งผม take seriously อันนี้ผมต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ไม่ได้ฟังแล้วรู้สึกว่าต้อง
ครับ
belittle อะไรเงี้ยนะครับ จะรู้สึกว่าโอเคฟังฟังได้แล้วก็มีประเด็นจริงๆ
อืม
แต่ผมก็จะตอบกลับไปว่าวิธีการเขียนนะดูแค่ตัวบทนะครับ
อืม
กอไก่ขอไข่คอควายมันวางมาในระนาบเดียวกัน นั่นก็หมายความว่าต้องใช้ทั้งสนธิสัญญา
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์สี่ ซึ่งบอกว่าอ่ะพนมดงรักต้องใช้สันปันน้ำขอไข่ให้ไปใช้ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วคอควายก็คือดูแผนที่ประกอบกับบันทึกด้วยด้วยเอ่อบันทึกว่าทำหลักเขตตรงไหน
ครับอืม
ดูแผนผังประกอบ ต้องดูทุกอย่างประกอบกัน
อืม
เนี่ยคือตัวบทมันก็บอกเราอย่างนี้ว่าดูทุกอย่างประกอบกันกอไข่ขอไข่คอควายไม่ได้จัดลำดับว่าอะไรสำคัญมากสำคัญน้อยกว่ากัน
ครับอืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องดูไปประกอบกันนะครับ ทีนี้หลักการตีความสนธิสัญญา เอ็ม โอ ยู เป็นสนธิสัญญาเนาะอันนี้เราเราน่าจะบายพาสประเด็นนั้นไปแล้วนะครับ
ครับอืม
เอ่อก็คือเอ่อดูแค่ตัวบทไม่พอ
อืม
มันต้องไปดูว่าหลังจากที่ทำสนธิสัญญาไปแล้วเนี่ยนะครับคู่ความจริงๆเนี่ยเขาตีความว่าอย่างไร
อ๋อ
เขาใช้ยังไง
ครับ
นะครับ ซึ่งตอนที่ประชุมกรรมาธิการเนี่ยนะฮะก็ได้ข้อมูลนะครับจากจากหลายๆท่านนะที่เป็นคนปฏิบัติงานจริงๆในภาคสนามเนี่ยนะครับบอกว่ามันก็ตีความอย่างนี้แหละนะครับก็คือหนึ่งแผนที่หนึ่งต่อสองแสนด้วยความที่มันหยาบ
อืม
มันไม่มีค่าพิกัด และเส้นมันค่อนข้างเบี้ยว เพราะว่าตามหลักการทำแผนที่เนี่ยนะครับไอการทำแผนที่ไอที่เรียกว่า sinusoidal เนี่ยนะครับที่แบบฝรั่งเศสชอบทำเนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาเอามาใช้กับประเทศที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมันเบี้ยวพูดง่ายๆคือในทางปฏิบัติจริงอ่ะมันใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาที่ลงไปเดินสำรวจกันนะครับเราก็ใช้หลายอย่างประกอบกัน แผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันไม่ได้มีไม่ได้มีน้ำหนักเป็นปัจจัยชี้ขาดขนาดนั้น
อืม
นะครับบางครั้งใช้หนึ่งต่อห้าหมื่นที่ไทยใช้ด้วยซ้ำเพราะมันละเอียดกว่ามันเดินได้จริงกว่านะเพราะเวลาที่ผมฟังเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่าอืมผมเข้าใจนะว่ามันเป็นอย่างนั้นแต่ว่าตัวบทมันก็เขียนไว้ค่อนข้างชัดว่าให้ตีความไปทั้งหมดร่วมกัน
อืม ๆครับ ครับ
ดูทุกอย่างไปประกอบกัน และทางปฏิบัติที่เกิดขึ้นภายหลังของรัฐภาคีทั้งสองฝ่ายก็ใช้ทุกอย่างไปร่วมกันเพราะฉะนั้นข้อกังวลที่บอกว่าเท่ากับไปรับไปแล้วและทำให้ไทยเสียดินแดนเนี่ยนะฮะเอ่ออาจจะฟังไม่ขึ้นขนาดนั้นเพราะทั้งหมดแล้วก็คือมันต้องดูทุกอย่างไปประกอบกัน
อืม ครับสรุป
นะครับ
keyword เนี่ยคือคำว่าเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้อง
ใช่ที่มักจะตกหล่นไปเวลาเราพูดกันประเด็นนี้นะฮะ
นะฮะอย่าง ใช่อย่าง ใช่เมื่อกี้ที่ผมอ่านเนี่ยผมก็สุดแค่ตรงแผนที่เนาะหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดซึ่งเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับเวลาอ่านต้องอ่านให้ครบทั้งประโยคนะเออ
<laughs> ครับ ฮะ ฮะ คืออ่ะพูดตรงๆก็คือผมมั่นใจว่าคนที่ยกร่างเนี่ย
ครับ
ตั้งใจเอามาประกอบกัน
อืม
คอควายมีแค่มีแผนที่กับเอกสารอื่นเขาไม่แยกให้เป็นสองอัน
ครับ อ๋อ
ก็คือเนี่ยมันจะบีบอันนี้ผมตีความไปเองนะ
ครับ อืมอืม
บีบให้ว่าต้องใช้คู่กันเสมอแผนที่บวกเอกสารอื่น
ครับ
แผนที่บวกเอกสารอื่นแล้วก็ไปอ่าน
อืม
ที โอ อาร์ ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน
อืม
นะครับคู่กันมาตลอด
ครับ
นะฮะ
อ่า
ทีนี้ผมก็เลยอ่ะผมก็คิดต่อว่า
อืม
แล้วถ้าเกิดยกเลิกไปจริงๆเนี่ย <laughs> มันจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดกังวลเรื่องแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมากเนี่ยมันจะทำยังไงมันจะแก้ยังไง
ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าตาม เจตนารมณ์ของคนที่ยกร่างแล้วก็ทำความตกลง เอ็ม โอ ยู สี่สาม ขึ้นมาก็คือ ทำไปให้มันเสร็จครับ เพราะเมื่อกี้เราพูดกันแล้วว่า end result จริงๆก็คือจะได้แผนที่ใหม่ขึ้นมา
อืม ครับ ครับ
ตกลงกันทั้งสองฝ่ายไอ้แผนที่นี่แหละนะที่มันจะลบล้างผลพวงของแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อ่าก็คือพอมาเกิดแผนที่ใหม่ปุ๊บไอ้แผนที่เก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จะถูกเป็นโมฆะไป
ใช่ครับก็คือมันมีคล้ายๆมีความตกลงฉบับใหม่ขึ้นมา
อ่าครับ
เพื่อจะมาใช้แทนที่ความตกลงฉบับเดิม
มันก็จะเป็นแผนที่ใหม่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันแล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ในทางตรงกันข้ามการยกเลิกไปเนี่ยนอกจากทำให้กระบวนการทำงานเนี่ยมันช้าลงและ
ครับ
ได้แผนที่ใหม่ช้าลงผมยังมองไม่ออกนะว่ายกเลิกไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้สถานะทางกฎหมายของแผนที่หนึ่งต่อสองแสนต่อไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไง
อืม ครับ
ประเด็นนี้เนี่ยมันต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ไปถึงคดีพระวิหาร
อืม
นะครับในคำพิพากษาของศาลโลกปีหนึ่งพันปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง
ครับอืม
นะครับ มีคำแปลภาษาไทยนะตัวบทต้นทางเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษแต่มีคำแปลภาษาไทยถ้าเกิดไปอ่านดูเนี่ยนะครับจะเห็นได้เลยว่าศาลเนี่ยนะครับดูพยานหลักฐานทั้งหมดแล้ว นะครับ ศาลสรุปอย่างนี้ครับว่า ในส่วนที่เป็นการให้เหตุผลนะครับศาลสรุปครับว่าไทยเราเนี่ยนะครับโดยพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยเนี่ยนะครับ เรายอมรับ
อืม
แผนที่นี้ว่าเป็นผลงานของการปักปันเขตแดนของคณะกรรมการผสมไปแล้ว
ครับ อ่า
เช่นเราทำอะไรบ้าง เมื่อเราได้แผนที่มาคือตอนไปเดินสำรวจได้เดินสำรวจร่วมกันนะครับแต่ตอนที่ปริ้นออกมาจริงๆเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
ฝ่ายไทยเนี่ยเราไปร้องขอให้ให้ฝ่าย ฝรั่งเศสเป็นคนปริ้นแผนที่ออกมานะครับเมื่อส่งมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราก็ขอบคุณ
อืม
นะฮะคล้ายๆ acknowledge ว่าโอเคเรารับแล้วแต่ก็ขอบคุณด้วย แต่เราไม่ได้แค่แค่ขอบคุณแล้วเราไม่ได้ไปซ่อนเก็บไว้นะครับเราส่งไปยังหัวเมืองต่างๆส่งไปยังสถานทูตของประเทศไทยต่างๆนะครับก็คือเนี่ยโดยพฤติการเนี่ยนะครับมันเหมือนกับยอมรับไปแล้วก็นี่ไงมันคือแผนที่ของ
อืม ครับ อ๋อครับ
ครับ
ซึ่งถ้าคุณไม่ยอมรับคุณก็คงไม่ส่งให้คนอื่นๆตั้งแต่แรก
ถ้าไม่ยอมรับต้องโต้แย้ง
ต้องโต้แย้งอืม
เพราะมันกระทบอำนาจธิปไตยของตัวเอง
ครับ อ่าเพราะฉะนั้นในเชิงพฤตินัยเนี่ยศาลโลกตีความว่าเรายอมรับแผนที่ฉบับนั้น
นะ ใช่ครับ
ครับอืม
ปัญหาของเรื่องก็คือซึ่งเนี่ยจะลงลึกนิดนึงนะฮะไอ้ส่วนที่เราพูดกันเมื่อสักครู่ครับมันอยู่ในส่วนที่เรียกว่าการให้เหตุผล
อืม ครับอืม
นะ คือคำพิพากษาศาลโลกเนี่ยถ้าเกิดแยกส่วนคร่าวๆมันจะได้อยู่สองส่วนคือส่วนท้ายที่ศาลตัดสินว่าตกลงแล้วใครผิดใครถูกหรือว่าดินแดนส่วนนี้เป็นของใคร
ครับ
อันเนี้ยมีผลผูกพันรัฐคู่ความ
อืม ครับ
แต่ก่อนที่จะไปถึงไอ้คำตัดสินส่วนท้ายว่าใครผิดใครถูกด้วยมติเท่าไหร่เนี่ยมันจะมีส่วนที่เรียกว่าการให้เหตุผล
อืม ครับ
นะครับในส่วนเนี้ยที่เราพูดกันเมื่อสักครู่มันอยู่ในส่วนการให้เหตุผล
อืม
ซึ่ง มันไม่มีผลผูกพัน
อืม
นะครับ
อืมอืม
มันก็เลยเนี่ยมีมีพื้นที่ให้กับฝ่ายที่อยากจะยกเลิกบอกว่าจริงอยู่ศาลโลกเขียนไว้ว่าอย่างนั้น
ครับ
ให้เหตุผลว่าอย่างนั้นแต่สถานะทางกฎหมายของส่วนนั้นนะคือไม่ผูกพันไทยกับกัมพูชา
อืม อืม
ผมได้ยินปุ๊บผมก็จะตอบกลับไปว่า ถ้าครั้งหน้า ขึ้นศาลโลกหรือศาลโลกที่เป็นองค์กรหนึ่งของ ยู เอ็น นะครับ
ครับ
เรียกว่าเป็น principal judicial organ เป็นองค์กรหลักทางตุลาการของ ยู เอ็น เพราะฉะนั้นทุกๆเวทีในของ ยู เอ็น น่ะเขาก็ต้องกลับไปอ้าง เหตุผลของศาลโลก เราจะตอบกลับไปว่ายังไงในเมื่อในเชิงข้อเท็จจริงอ่ะศาลสรุปไปแล้วว่ามันเกิดสิ่งนี้ขึ้น
อืม อ่า
และศาลสรุปมาได้ผลทางกฎหมายก็คือเท่ากับว่าไทยเรารับรองไปแล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นแม้จะยกเลิก MOU 43 ไปเลยเนี่ยเราไม่มีทางกลับไปยกเลิกคำพิพากษาศาลโลกได้
อืม
สถานะทางกฎหมายมันก็ยังตามมาหลอกหลอนไทยยังถึงทุกวันนี้นะครับฝ่าย
ครับ
ฝ่ายฝ่ายชาตินิยมฝ่ายที่กลัวไทยเสียดินแดนนะครับ
อ่าคือคือหมายถึงว่าไอ้การตีความที่ว่าเรายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะย้อน อ่ากลับกลับไปแก้ไขตรงนั้นได้หมายถึงว่าการตีความของศาลโลกนะฮะ
เราไปแก้ไม่ได้
ไปแก้ไม่ได้อืม
ทางแก้ก็คือทำแผนที่ใหม่ขึ้นมามาแทนแผนที่เดิม
ครับ อืมอ่าซึ่งก็คือก็ต้องทำผ่าน MOU สี่สิบสาม เนี่ยแหละ
ครับ
นะครับอ่าครับอันนี้ก็เอ่อเป็นเรื่องของ MOU สี่สิบสาม นะซึ่งอาจารย์อาจารย์ก็สรุปว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ทำให้เราต้องยอมรับแผนที่เดิมหนึ่งต่อสองแสนหรือแผนที่ไหนๆเพียงแต่ว่า มันจะนำไปสู่การทำแผนที่ฉบับใหม่นะครับที่โอเคละเอียดขึ้นแล้วก็ทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นพ้องต้องกันเห็นตรงกันแล้วมันจะนำไปสู่การลดปัญหาความขัดแย้งในอนาคต ได้นะครับเอาละอันนี้ MU สี่สิบสาม นะอันนี้อีกอีกนิดนึงคือ MU สี่สิบสี่ นะครับ สี่สิบสี่ ก็มีประเด็นที่อาจารย์พูดถึงก่อนหน้านี้ว่ามันมีแผนที่แนบท้ายเหมือนกันว่าไทยกัมพูชาลากเส้นมันทับกันหรือกัมพูชาลากมาอ้อมเกาะกูดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีการตีความคล้ายๆกันนะครับว่ามันจะทำให้ในที่สุดเนี่ยเราต้องยอมรับแผนที่ของกัมพูชา ซึ่งก็แปลว่าเราต้องเสียเกาะกูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เส้นเส้นกัมพูชา ครับ
อันนี้อาจารย์มองว่าไงครับ อืม
เอาเกาะกูดก่อนนะครับไม่เสีย
อ่า ไม่เสียครับ
<laughs> เกาะกูดเนี่ยมันเขียนไว้ชัดเลยนะครับในในความตกลงในสนธิสัญญา
อืม ครับ อืม
ฝรั่งเศสว่าเกาะกูดเป็นของไทย
ครับ
มันจะเสียก็ต่อเมื่อเราไปยกให้ประเทศอื่นไทยไปยกให้ประเทศอื่นอาจจะไปแลกดินแดนหรืออะไรก็ได้นะครับ
อืม ครับ
หรือ ประเทศอื่นเข้ามาใช้อำนาจอธิปไตยเหนือเกาะกูด
ครับ
แล้วเราไม่ได้โต้แย้งไทยไม่ได้โต้แย้ง
อืม
อันนี้จะเป็นไปได้ว่าจะเสียเพราะฉะนั้นลำพังแค่การลากเส้นเฉยๆเนี่ยแล้วไทยก็โต้แย้งเนี่ยนะครับและใน
อืม
เอ็ม โอ ยู ก็เขียนไว้ชัดในข้อสุดท้าย MOU สี่สิบสี่ นะครับว่า
ครับ
ไม่กระทบต่อสิทธิ ไอ้การอ้างไอ้การทำตาม
อืม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องเกาะกูดเนี่ยผมคิดว่าสบายใจได้สำหรับคนที่เป็นห่วงว่าจะเสียดินแดน
อืม ครับ
นะครับฝ่ายที่อยากจะยกเลิกเนี่ยนะครับข้อกังวลซึ่งผมก็คิดว่าอ่ะอันนี้ก็คือฟังพอฟังได้ก็คือ เขาอ้างว่าเส้นที่กัมพูชาลากออกมาครับเมื่อสักครู่ผมเล่าให้ฟังแล้วว่าเขาประกาศออกมาใช่ไหมครับประกาศก่อนไทยนะฮะ
อืม
มันเป็นเส้นที่มันไม่มีฐานทางกฎหมายรองรับเลยคือขีดตามอำเภอใจขีดราวกับว่าอ้างยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ อ้างได้มากที่สุด
อืม
maximum claim
ครับ
โดยที่ไม่มีฐานทางกฎหมายรองรับในทางตรงกันข้ามไทยเราเนี่ยเราเป็นพลเมืองโลกที่ดีเส้นที่เราขีดเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายทะเลกฎหมายระหว่างประเทศทั้งหมด
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้น ฝ่ายที่เป็นกังวลเนี่ยนะครับก็ก็มองว่าการที่เราทำแผนผังแนบท้าย MOU สี่สิบสี่ มาเนี่ย
อืม
โดยสภาพมันก็เป็นการบีบให้เราต้องไปเจรจาในกรอบนี้แล้วทั้งๆที่เส้นที่กัมพูชาลากออกมาเนี่ยมันไม่ฐานทางกฎหมาย
ครับ
นะครับ อ่ะ ผมก็จะตอบอย่างนี้ครับว่าในทางปฏิบัติแล้วเวลาลากเส้นนะครับ ทุกประเทศก็ต้องอ้างเส้นที่ตัวเองได้เปรียบมากที่สุด
อืม
อ้างไปให้ได้มากที่สุดอยู่แล้วเป็นปกติธรรมดา
ครับ อืม
แต่อ้างปุ๊บเนี่ยเราเราใช้คำว่าอ้างเคลมมาตลอดคืออ้างปุ๊บแต่ประเทศใกล้เคียงประเทศที่ได้รับผลกระทบโต้แย้งกลับมา มันก็เป็นแค่การอ้างฝ่ายเดียวมันไม่ได้ผูกพันประเทศอื่นๆซึ่งประเทศไทยก็ยืนยันมาตลอดว่าอันนี้เป็นแค่การอ้างและไทยก็อ้างกลับไปมันก็เลยเกิดเป็นอันอ้างสิทธิ์ทับซ้อน
ครับ
overlapping claims area โอซี
อืม
เอ
ครับ
นะครับเอ่อ ทีนี้นะครับถ้าเกิดจะตอบข้อกังวลของฝ่ายที่กังวลนะครับผมก็จะตอบว่า ต้องตั้งโจทย์ก่อนว่าอยากได้อะไร
อืม
อยากจะเอาทรัพยากรขึ้นมาใช้ณวันนี้ให้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งอันนั้นคือเจตนารมณ์ของ MOU สี่สิบสี่ นะครับถ้าเกิดไปอ่านเนี่ยเราจะเห็นคำทำนองว่าเร่งรัดการเจรจา expeditiously อะไรเงี้ยนะครับก็คือเราอยากเร่ง เจรจาให้มันบรรลุความตกลงแล้วจะได้ขึ้นมาใช้สักทีนะครับเราอยากทำอย่างนั้นหรืออยากจะยืนการว่าให้ไทยเนี่ยต้องอ้างผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะอ้างได้
ครับ
ต้องไปบีบกัมพูชานะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งจุดอย่างนี้ก่อนนะ MOU สี่สิบสี่ เนี่ยผมเล่าให้ฟังแล้วว่าเขาอยากตอนที่ไทยเราทำนะครับเราอยากจะเอาให้ขึ้นมาใช้ให้เร็วที่สุด
อืม อืม
นะครับเอ่อเราก็เลยเขียนคำทำนองว่าเร่งรัดการเจรจาให้ได้เร็วที่สุด
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดยังเรายังเห็นว่ากัมพูชาลากเส้นมั่วพูดง่ายๆนะฮะ
อืม
ตอนเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์เราก็เสนอไปเลยว่าด้วยความที่เส้นกัมพูชาเนี่ยมันมั่ว
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาแบ่งผลประโยชน์เนี่ยต้องเก้าสิบต่อสิบนะต้องแปดสิบต่อยี่สิบนะพูดง่ายๆคือไทยต้องได้มากกว่า
ครับ อ๋อ
ด้วยความที่เส้นของกัมพูชาเนี่ยมันไม่มีฐานทางกฎหมาย
ครับ อืมครับ
มันก็เป็นทางออกทางออกหนึ่งใช่ไหมครับก็คือไทยก็ได้ประโยชน์นะทั้งในแง่ที่ว่าสามารถเอาทรัพยากรขึ้นมาใช้ได้ณวันนี้เลยนะครับสองก็คือด้วยถ้าเกิดเราบอกว่าไทยเราอ้างกฎหมายได้ถูกต้องกว่าแม่นยำกว่าก็นี่ไงเราก็ได้สัดส่วนที่เป็นการแบ่งปันผลประโยชน์ที่มากกว่านะครับผมก็เลยคิดว่าการยกเลิกไปเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้อยากจะเอาขึ้นมาใช้ตอนนี้ถูกไหมนะฮะ
อืม
หรือคงกลับไปไอไอเป้าหมายที่สองคืออยากจะอ้างนะครับบีบกัมพูชายังไงก็ได้นะครับให้กัมพูให้ไทยเนี่ยได้เปรียบมากที่สุด
ครับ
นะครับ
คือแปลว่าสุดท้ายมันอยู่ที่การเจรจาบนโต๊ะแต่ว่ามันไม่ได้ผูกมัดว่าเราต้องไปยอมรับแผนที่ใครถูกถูกต้องไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับจริงๆเขาไม่ใช้คำว่าแผนที่ด้วยนะพอใช้คำว่าแผนที่ปุ๊บเนี่ยมันจะ
อืม อ่าอ่า อ่าอ่าครับครับ
มีนัยยะว่าเป็นแผนที่
อืม
เราเรียกว่าแผนผังครับ
แผนผังอ่าครับ
อืม
อ่าในในเชิงความหมายนี่มันมันต่างกันยังไงครับแผนที่แผนผัง
ก็แผนที่ปุ๊บเนี่ยในแง่กฎหมายระหว่างประเทศก็คือขึ้นอยู่กับว่าเคยไปยอมรับแผนที่หรือเปล่าหรือว่าแผนที่นั้นมันเป็นส่วนหนึ่งในสนธิสัญญาหรือเปล่าเป็นส่วนสำคัญนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ซึ่งพอเป็นแผนที่ปุ๊บเนี่ยเป็นแมปปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันเข้าข่ายว่าไปยอมรับไว้แล้วไปปรากฏในสนธิสัญญาไว้แล้วเส้นที่ขีดอ่ะมันก็อาจจะผูกพัน
ครับ
นะครับก็ต้องลากเส้นตามนั้นจริงๆที่เหลือมันก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า transpose ก็คือไอ้เส้นบนแผนที่เนี่ยจะเอาลงไปทาบในภูมิภาคจริงๆอ่ะภูมิประเทศจริงๆอ่ะทำยังไงนะครับแต่แผนผังมันแค่
ครับ อืม
illustration
ครับ
คือให้เห็นให้เห็นคร่าวๆว่ามันอยู่ตรงไหนอย่างไร
อืม
นะครับซึ่งอย่าง ซี ซี เนี่ยก็จะเห็นเห็นเอ่อเอ่อเส้นลุงเส้นแวงที่สิบเอ็ดที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นแผนผังไม่ได้เป็นเส้นแบ่งเส้นเขตแดนครับ
ครับ ครับแล้วแล้วจริงๆมันจะเอ่ออันนี้ถามแทนผู้ชมนะเผื่อใครตามไม่ทันก็คือว่าอย่าง
อืม
สี่สามเนี่ยเราบอกว่ามีจุดประสงค์เพื่อจะนำไปสู่การทำแผนที่ฉบับใหม่มีการตกลงลากเส้นใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้ว สี่สี่มัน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 เหมือนกันไหมที่ว่ามันจะมีการแบบตกลงเรื่องเส้นกันใหม่นะครับ
เฉพาะส่วนบนครับ
เฉพาะส่วนบนคือ
เอ่อไม่ไม่ไม่ใหม่ด้วยซ้ำก็คือตอนนี้มันทับซ้อนกันอยู่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันอยู่คือลากเส้นใหม่ขึ้นมาในความหมายนั้นส่วนด้านล่างก็คือไม่ได้ลากเส้น
ครับ ครับ อ่าครับ ครับ
นะครับจะไปพัฒนาร่วมกันเพื่อจะใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อ่าด้านบนบนนี่คือหมายถึงว่าส่วนเหนือเหนือน้ำหรือหรือ
ครับ เอ่อโทษ
บนล่างครับอ่า
เหนือเส้นที่สิบเอ็ดนะครับ
ครับ
เส้นเส้นเส้น
อ่าอะไรอ่ะ
ละติจูดที่สิบเอ็ดนะฮะ
ละติจูดครับอืม
เอ่อ เหนือขึ้นมาตรงนั้นเนี่ย
อ๋ออ่าอ่าครับ
ถ้าเกิดดูแผนผังนะ เราแรงเงาไว้
ครับครับ
ส่วนนั้นน่ะคือ เอ่อ อยากจะขีดเส้นแบ่งกัน
อืม ครับ
นะครับ ว่าฝั่งหนึ่งเป็นของไทย ฝั่งหนึ่งเป็นของกัมพูชา
อืม
แต่ อ่า ด้านล่างนะครับ เอ่อ ละติจูด สิบเอ็ด ลงมาเนี่ยนะฮะ เอ่อ จะพัฒนาร่วมกัน จะไม่ขีดเส้น
อ่า
นะครับ
ครับ